มาพบกับช่องคุณนายไอเดียกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณนายไอเดียจะพามาปลูกแพรเซี่ยงไฮ้ในกระถางแขวนแบบนี้โดยไม่ใช้ดินนะคะ ปลูกยังไงนะถึงได้ดอกเต็มกระถางแบบนี้ฟูเต็มกระถางเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆโตๆด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากที่เราไปเก็บแพรเซี่ยงไฮ้เอาแต่ยอดนะคะ เอาที่มีตุ่มตาดอกมาด้วย เยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ เอามาสักกำแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาหนังยางมามัดเข้าไว้เลยนะคะ เอามารัดเข้าไว้ไม่ให้กระจายนะคะ รัดแน่น ๆ เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดแต่งสักนิดนึงนะคะกิ่งแพรเซี่ยงไฮ้เราก็จะใช้สีสดๆนะคะ วันนี้เก็บสีสดๆมาเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอากระถางมารองด้วยใยมะพร้าว รองไว้แบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่ไม่ให้วัสดุของเราไหลเวลาเรารดน้ำนะคะ มีประโยชน์นะคะใยมะพร้าวเราเอาขุยมะพร้าวมาแล้วเราก็เก็บใยไว้ เสร็จแล้วเราก็ใช้แกลบดำค่ะ วันนี้คุณนายไอเดียจะมาพามาปลูกด้วยแกลบดำนะคะ แกลบดำเพียวๆเลยนะคะ ใส่ลงไปสักครึ่งกระถาง เสร็จแล้วเราก็เอากิ่งแพรที่เรามัดเข้าไว้เนี่ยปลูกลงไปเลยค่ะ เตรียมน้ำซุปนะคะ นั่นก็คือน้ำหมักรกหมูแล้วก็น้ำส้มควันไม้นะคะ เอาสีเท่านี้เลยนะคะ สีทองๆแบบนี้เลยค่ะรดลงไปเลยนะคะ แกลบดำเนี่ยเวลาเขาไม่ถูกน้ำเนี่ยเขาจะฟูๆนิ่มๆนะคะ แต่พอเขาโดนน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะแน่นทันทีเลยนะคะ สามารถที่จะยึดต้นไม้เราเนี่ยให้ตั้งตรงได้เลยค่ะ เนี่ยลองกดดูนะคะ แน่นเลยนะคะ แน่นตึ๊บเลยค่ะ เวลาเรารดน้ำลงไปแล้วแกลบดำเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่อุ้มน้ำนะคะ อุ้มน้ำแล้วก็เวลาที่รากเขางอกออกมาเนี่ยเขาจะยึด รากได้ดีมากๆเลยนะคะ ผ่านไป 5 วันนะคะ เรามาดูสิคะว่าเอ๊ะเราเป็นยังไงหนังยางก็ยังอยู่นะคะ ยังไม่ย่อยสลายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะ เอ๊ะเนี่ยเริ่มแตกพุ่มแล้วนะคะ เราก็จะใช้ช้อนส้อมนะคะ วันนี้เราช้อนส้อมนะคะ คุยๆเขี่ยเขี่ยเลยค่ะ 5-7 วันเราก็จะได้กิ่งแพรเซี่ยงไฮ้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ดอกเขาก็จะบานไปเรื่อยๆ แล้วก็โรยไปเรื่อยๆ มีดอกออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองดูสิคะว่ารากเขาเป็นอย่างไร จริงๆแล้วเราไม่ต้องถอนออกมานะคะ อันนี้คุณนายไอเดียก็อยากให้ FC ได้เห็นนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเขามีรากออกมาจริงๆค่ะ 5-7 วันเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าทุกคนทำนะคะ ทุกคนไม่ต้องถอนขึ้นมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะถอนให้ดูนะคะ ถ้าเราถอนแล้วเราปลูกใหม่เนี่ยเขาก็จะใช้เวลาตั้งตัวใหม่สัก 1-2 วัน นี่ค่ะ รากเยอะแยะเลยนะคะ แกลบดำเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่พืชเนี่ยเขาจะเดินรากอ่อนๆได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำหมักฉีดๆลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะคะ เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นใยมะพร้าวที่เรารองกระถางเข้าไว้นี่ค่ะยังมีอยู่นะคะ นี่ดึงออกมาเลย ให้เห็นกันจะๆเลยนะคะ นี่ก็จะมีเขาก็จะรากเขาก็จะงอกยาวไปชัยชอนไปที่ใยมะพร้าวนะคะ ยึดเป็นก้อนแล้วนี่ค่ะ ขาวโฟ้เลยเห็นไหมคะ รากของแพรเซี่ยงไฮ้อายุ 7 วันนะคะ เดี๋ยวเราปลูกเขาไว้เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มบำรุงให้เขาแตกกิ่งแตกก้านมีดอกพุ่มใหญ่ๆแล้วนะคะ เราจะทำอย่างไร เพียง แกลบดำอย่างเดียวเขาก็โตได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาอาหารน้องไก่ค่ะ วันนี้ใช้อาหารน้องไก่นะคะ อาหารน้องไก่ อาหารน้องแมว อาหารน้องสุนัข อาหารน้องปลา อาหารน้องวัว ทุกๆอย่างเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นประโยชน์กับดอกไม้กับพืชผักของเรามากๆเลยนะคะคุณนายไอเดียได้ค้นพบแล้วไม่ใช้ขี้แล้วค่ะ ใช้หัวเชื้อเลยนะคะ เสร็จแล้วนะเราก็จะใช้ขุยมะพร้าวโรยลงไปนะคะ พร้อมกับ ซังมะพร้าวหรือใยมะพร้าวคลุมดินเข้าไว้นะคะ เสร็จแล้วน้ำหมักพระเอกของเราก็รดตามไปเลยนะคะจะรดทุกวันก็ได้หรือ 1-2 วันครั้งก็ได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มแตกกิ่งแล้วนะคะ เราก็จะแขวนเขาไว้นะคะ กิ่งเขาจะได้ยืดยาวได้อย่างอิสระนะคะ แขวนไว้แล้วเราก็ใช้น้ำหมักของเรานะคะ น้ำหมักเนี่ยเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ผสมลงไปนิดหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้มดแมลงเข้ามาอาศัยอยู่ในแกลบดำนะคะเพราะว่าแกลบดำเนี่ยเขามีความเย็นนะมดชอบ นี่นะคะ อายุ 15 วันถึง 20 วันนะคะ ก็จะแตกพุ่มเขียวออกมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะทุกคนนี่ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเขาก็จะตามมาด้วยแบบนี้ค่ะ ดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะนายไอเดียก็ทำให้ดูให้เห็นเลยกันจะๆเลยนะคะเนี่ยกระถางนิดเดียวนะคะเขาสามารถฟูดอกใหญ่เนี่ยได้ขนาดนี้เลยนะคะ ด้วยสูตรนี้เอาไปใช้กันนะคะ ถ้าคลิปนี้ทุกคนเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปก่อนใครเลยนะคะ วันนี้คุณนายไอเดียก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย